อะไรอ่ะ
ไปเก็บมะนาวแต่เช้าเหรอ เก็บไปไหนวันนี้
ยายขายที่บ้าน
อ๋อเก็บ ไปขายที่บ้าน อ๋อตอนนี้ราคาดีไหมพ่อใหญ่ราคา
ราคาดีทุกวัน
ช่วงนี้ราคาดีเลยนะ อ๋อ โอ้ลูกโตมากเลยพ่อใหญ่ โอ้โห ราคาดีแล้วช่วงนี้โอ้ลูกโต ให้มันมาโตขึ้นเองเหรอพ่อใหญ่
ก็มันโตขึ้นเองเลย
อ๋อ โอ้เก็บได้ หลายลูกแล้วนี่ แต่ก่อนก็ร่วงเยอะอยู่นะพ่อใหญ่
ต้องเมื่อก่อนมัน
เมื่อก่อนราคาไม่ดีเนี่ยสักวันเนี่ยมันก็ต้องดีอยู่แล้วเพราะว่าที่อื่นวันๆไม่ออกใช่ไหม
นี่เริ่มราคาดีแล้ว
ราคาช่วงนี้เท่าไหร่ราคา
2 บาทลูก2 บาท
ลูก2 บาทแล้วโอ้ลูก2 บาทก็สบายแล้วเลย
ถึงเดือนอะไรเดือนเมษา
โอ้ย
น่าจะถึง5 บาท
เดือนเมษานะถึง5 บาทโอ้5 บาทก็
ลูก
โอ้ยต้นหนึ่งไม่รู้กี่เป็นร้อยร้อยลูกเนี่ย
มันก็กำลังใหญ่มันใหญ่
แต่ว่าพ่อใหญ่ต้องรดน้ำสักนิดเนี่ยสักนั้น
รถ
เนี่ยน้ำไม่ค่อยน้ำแห้งอยู่
นะ ก็คิด
โอ้ยแล้วนี่ปันอะไรทำไมลูกโต ผมว่ามาตอนกิ่งดีกว่าลูกโตขนาดนี้ แล้วที่บ้านผมมันลูกเล็กปันอะไรพ่อใหญ่
ไม่รู้ดิมันหลายสายพันธุ์
ใช่สายพันธุ์นี้ลูกโตดีว่ะ โอ้แล้วลูกเมษาได้อยู่แหละ เพราะว่ามันไม่ค่อยออกใช่ไหมช่วงนี้
มันกำลังติดดอกนี่มัน แล้วก็ไอ้รุ่นนี้มันแก่ไม่เต็มที่เลย
ไม่พ่อใหญ่ต้องแต่งกิ่งนิดหนึ่งแต่งกิ่งให้โล่งๆนิดหนึ่งข้างล่างอ่ะ ก็ผมไม่แต่งตอนแรกมันไม่ออกเลย พอผมแต่งกิ่งนิดเดียวข้างล่างพอโล่งๆพ่อใหญ่ออกลูกเลย โอ้แต่นี่เยอะโอ้โหลูกโตมากพ่อใหญ่นี่
นี่มัน
มะนาวอะไรนี่
ไม่รู้เขา
โอ้ ลูกโตดี
พันธุ์ไหนไม่รู้มันแต่มันดกดีนะ
ดกดีดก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 ด้วย
ไอ้นี่
นี่ดกด้วย ไหนอ๋อแสดงว่าขายดีช่วงนี้เก็บขายบ่อย เล
ทุกวันนะมัน
ยไม่ค่อยมีลูกแล้วแต่ก่อนลูกเยอะ
เมื่อก่อน
เดี๋ยวผมหาไม้เกี่ยวให้
มันต้องหาบันไดมา
ไม่ไม้เป็นตะขอเกี่ยวปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดหลุดเลย เพราะไม้เป็นตะขอ
มาจะขอก็ดี
เป็นง่ามเกี่ยวปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดมันหลุดเลย เอาหา โอ้ยลูกเยอะเลยเนี่ยถ้าลูก5 บาทก็ เก็บได้ทุกวันนะที่นี่
เก็บทุกวันมันได้ขายทุกวันทุก
ถ้าลูก5 บาทต้องหวงนั่นเลยต้องหวงไม่ไกลเข้าแล้วไม่ไกลเข้ามาดูใช่ไหมโอ้โห เนี่ยข้างหน้าเนี่ยผมว่าพันอะไรลูกขนาดนี้ ลูกขนาดนี้นี่ลูก5 บาทได้จริงอะ เริ่มเลย เดี๋ยว โอ้ นี่ครับถ้าคนปลูก บางคนเขาว่าตัดทิ้งไม่พันมันไม่ดีใช่ไหม เอาทิ้งก็ไม่ดูแล แต่ทีนี้มะนาวแพงขึ้น
มันก็เป็นบาง จังหวะบาง
ตั้งจังหวะเดี๋ยวลูก10 บาทขึ้นมาเนี่ย โอ้ต้นหนึ่ง
ต้นนี้มันยังไม่แก่เต็มที่เลยมันเก็บ
ใช่
มันก็ออกดอกตลอดไปถ้ารดน้ำ
ออกดอกตลอดจริงเลยดู ไม่มีขาดแล้วนี่ รายได้100 ลูกก็500ถ้าลูก5 บาทนี่ลูก2 บาท
2 บาทก็ดีแล้ว
โอ้ลูก2 บาทนี่มีเป็นพันนี่เนี่ยพันลูก โอ้ออกดอกเยอะขนาดนี้พัน
ถ้ามันถอดยอดก็ออกดอกเลยนะนี่
อ๋อสอดยอดออกดอกเนี่ย
ถอดยอด
โอ้ตรงนี้แสงมันดีด้วย เพราะแสงมันจะดีด้วยแสงแดดมันส่องดีด้วย เนี่ย เฮ้ยต้องหาตะขอแล้ว ตะขอเกี่ยวที่ข้อไว้ปุ๊บมันหลุดเลยแหละถ้าลูกมันเหลืองๆนิดหนึ่ง เฮ้ยไม่ต้องเอื้อม โอ้หลายลูกแล้ว เฮ้ยเก็บกี่วันแล้วเนี่ย
ต้นรุ่นนี้ ฮะ
เก็บกี่วันแล้ว
เก็บหลายวันแล้ว
หลายวันแล้วนี่ขายได้หลายร้อยแล้ว
ก็เมื่อเอาวันละ
วันละ
2-3 จานก็ไป พอมันไม่ขาดไอ้นั่นนะ
พอลูกค้ามาเรื่อยนะทีนี้
พอให้ลูกค้าเขารู้จักแล้วมันก็สบายแล้ว ถ้าเขาขาดมะนาวเขาก็ต้องมาที่นี่
ใช่ <laughs> เรามีทุกวันนะ
เปลี่ยนให้มีทุกวันอันนั้นนิดหน่อยใช่ไหมล่ะ
ได้ ได้
นี่มันยังไม่แก่
อ๋อ ดูตอนช่วงนั้นที่หล่นบนพื้นนะหล่นเป็นพันนะนู่น
โอ้ยช่วงมันหล่นนะโอ้ย
หล่นเป็นพันลูก ถ้าช่วงนั้นลูก2 บาทนี่โอ้ สบายเลย เนี่ยลูกเล็กๆวันนี้ได้ไหมนี่พ่อใหญ่นี่มันจะสุกแล้วนี่ ได้ไหมนี่
ได้เหมือนกันถ้ามันแก่นะ
นี่แก่ไหมพ่อใหญ่ขนาดนี้แก่ไหมนี่
ถ้าบีบมันนุ่มๆมัน
นี่ไม่นุ่ม
นุ่มหรอกถ้ามันแก่
ยังเนี่ย ยังก่อน
ถ้ามีน้ำถ้าบีบแข็งๆนะมันก็
นี่ผมเห็นลูกน้อยแสดงว่าเก็บบ่อย
ยังไม่
ใช่ไหม ไหน
มันก็พอได้อยู่ถ้าเก็บมัน
โอ้
ทุกวันทุกวันวันละ
เอา อันนี้ไม่นุ่มป่ะ
นี่
ยัง เนี่ยน้ำไม่ลดทีเช้านี้ ต้อง
ยังนี่เพิ่งรดเมื่อวาน
เมื่อวานนะลดวันเว้นวันก็ยังได้เลย
วันก่อน มันต้องอาทิตย์หนึ่งมันลดทีนึงมัน ใช้น้ำอย่างอื่นลดอย่างอื่น มัน
แล้วมันหมดเร็วไหมน้ำหมดเร็วไหม
มันหมดแล้วมันก็ออกเร็ว
ออกเร็วนะ นี่ลูกนี้ออกเหลืองๆแล้วนี่ โอ้ย แต่ไม่ได้ไหมลูกนี้ผมไม่รู้นี่
นะ
เนี่ย ไม่ได้ดีนะเอาไว้ดีกว่า ข้างใน โอ้แต่ก่อนสุกเต็มไปหมด
ก่อนนี้โอ้
ก่อนหล่นแค่หล่นบนพื้นก็เยอะแยะ โอ้มันจะงามดีนะเพื่อใส่ปุ๋ย งามดี
ขอให้ถอดยอดถอดยอดก็ออกดอก
พอถอดยอดออกดอกเลยถอดยอด
ถ้าเราใส่ปุ๋ยมันก็ถอดยอด
ถ้าถอดยอดเราต้องตัดกิ่งบ้างเลย
ถ้าถอดยอดมันก็ต้องออกดอกนี่ดูมันถอดยอด
เพราะว่าพ่อใหญ่เสียดายเลยไม่ตัดกิ่งมันบ้าง
ก็จะได้เวลาตัดกิ่งก็ถูกลูกด้วยมัน
ไม่เอากิ่งที่ไม่ถูกลูกเลย
ถ้าถูกลูก
กิ่งที่ไม่ถูกลูกกิ่งที่ไม่ถูกลูก
พยายามตัดนะ
กิ่งที่ไม่มีลูกแล้วตัด ลูกเล็กๆก็ตัดเลยตัดออกไปก่อน ไม่เกะกะเราด้วยเลย แล้วก็ มันโล่งพอโล่งปุ๊บออกเต็มเลยนี่มันพันธุ์ดีพันธุ์นี้เดียว พันธุ์นี้พันธุ์ดีนี่มะนาวเนี่ยเป็นมะนาวพันธุ์ผสม
มันดกด้วย
ผมว่าพันธุ์นี้
ถ้าออกก็เป็น
เป็นช่อเลยเนี่ย
ช่อเป็นช่อ
ช่อแล้วแค่นี้ก็ เยอะแล้ว นี่ดูออก
นี่ดูสิมันถอนกี่ลูกมัน
ออกดอกขนาดนี้เลย
กี่ลูก
ออกแบบนั้นหลายๆช่อแล้ว พันธุ์นี้แปลก ผมเห็นแล้วลูกโตวันนี้ นู่นออกตลอดเต็มหมดเลยนู่นที่ออก ขายได้เป็นหมื่นๆนะพ่อใหญ่เนี่ยขายกินตลอดเลยกินตลอด
เทศกาลเนี่ยมันต้อง พอดี
กินตลอดชีพแล้วเนี่ย ผมว่าจะไปลงทำ ทางใต้ทางนิด ถ้าแสงมันดีนะนี่ตรงนี้มันได้เปรียบแสงแดดด้วย ให้เปรียบเลยพอขึ้นปุ๊บไม่มีอะไรบังเลยเจอได้แสงเลย ใต้สักกี่วอสัก
นี่มันไม่ได้ฉีดยามันนี่มันถึงฉีดมันก็อย่างนี้แหละ
อย่างนี้แหละไม่ต้องขีดหรอกผมว่า
ไม่ฉีดไม่จำเป็นต้องฉีด เพราะนี่มันปูดใบมันแต่มันใบไม่ค่อยสวยอย่างนั้นนะแต่มันถอดดอกก็ออก
มัน เขาว่ามันดูที่ลูกอะพ่อใหญ่ถ้าว่ามันเป็นลูกจริงลูกมันอะเนี่ยลูกมันจะดำทั้งหมดแต่นี่มันดำบางส่วน นี่มันดำบางอย่าง มันไม่ใช่เป็นโรคอะไรเยอะ
ไม่ใช่เป็นโรค
ไม่ใช่แต่มันดำบางลูกเนี่ย แต่ถ้าดำต้องหมดต้นน่ะต้องขีดแล้ว อันนี้ไม่ได้ดำ ตะขอนี่ลูกนี่สุกนะ นี่ไม้ปางนี้ก็ได้ ไม้ปางนี้ก็ได้สุกแล้ว อันนี้สุกแล้ว โอ้ เอาอย่ากิ่งหักเลย
เขย่าเขย่ามันก็ล่วงนั่นกัน
สุกแล้ว ลูกนี้ก็ได้อยู่2 บาทขนาดนี้น้ำเยอะเนี่ย น้ำเยอะ
เดี๋ยวถ้ามันแก่เต็มที่ รุ่นนี้มันยังไม่เต็มที่
ใช่ ลูกนี้ไม่ได้บาทหนึ่งโอ้ยหล่นเองบาทเดียว <laughs> ลูกนี้ โอ้หลายต้น25 บ่อโอ้ยใช่ไหม พันนะตอนนั้นพันเขาให้ใช่ไหม
ฮะ
พันเขาให้มาตอนนั้น
ไม่พันไปซื้อเขาได้เนี่ย
พันซื้อเองเลยนะ ซื้อเองไปซื้อให้ไป
ซื้อแล้วก็ต้นเบี้ยเท่าไหร่70 บาทได้ซื้อมา
ต้นละ70 บาท ได้ดี นี่กล้วยเฮ้ยกล้วยขึ้นเลยนะกล้วยขึ้นเยอะ
กล้วยก็ ไม่ได้ใช้
นี่สัก3 วัน 2-3 วันเก็บทีทีนี้2 วัน 3 วันอ่ะ
ช่วงนี้มัน อะไรละหวายมันขายดีกว่าเพื่อน
หวายขายดีนะวันนี้ตัดอีกไหมเนี่ยเดี๋ยวถ่ายไว้ฮะ
วานนี่ก็ตัดไป
วันนี้วันตัดผมไม่ได้มาถ่ายให้ ท่านผู้ชมดูเลย
เมื่อวานนี่ก็สั่งนะ ทุกวันสั่งทุกวันตัดไม่ทัน
เนอะวันนี้สั่งก็สั่งอีกไหมเนี่ย
บอกงดตัด
วันนี้งดเหรอ
งดมันให้มัน
มันออกไม่ทันนะต้องใส่น้ำ
หน่อย เมื่อวานนี่เขามา เล็กๆเขาก็เอา
เมื่อวานนะโอ้หวายขายดีนะ เดี๋ยวถ่ายไว้ให้ท่านผู้ชมดูนักนิดแล้ว
เขาบอกว่า เช้า
โอ้หวายขายดี
ก็ตัดให้เขาเมื่อวานเนี่ย
โอ้ ได้
เขามาสั่งเนี่ย
นี่ช่วงนี้มะนาวขายดี หวายอะไรขายดีหมดที่เป็นอาหารนะ ที่เป็นอาหารที่เรากินได้นะจะขายดี เพราะ
ส้มโอไม่เคยขายได้ขายได้ทุกวันนี่
สมมติอันนั้นนะขายได้ทุกวันนี้นะ แต่ก่อนผมขายไม่ได้
ทุกวันไม่ขายไม่ได้
โอ้ยอันนี้ขายได้ ขายได้ทุกอย่างนี่ดูลูกมะนาว โอ้ยถ้าใครปลูกไว้ช่วงนี้ขายดีช่วงโควิดไง ของกินนี่ขายได้
นี่พันธุ์นี่ก็ดกเหมือนกันนะมันออกลูกนี่ ลูกเล็กนี่
อันไหนมะนาว ลูกเล็กนะลูกเล็ก
ลูกมันเล็กกัน เวลาออกมันก็
นี่ไง
ดกเหมือนกัน
เดี๋ยวผมมองเห็นตั้งไกล เนี่ยใครปลูกไว้ โอ้ดอกมันขนาดดอกมันยังออกสีม่วงเลย ขึ้นดูนะดอกมันเดี๋ยว ผมเห็นลูกใหญ่อยู่เมื่อกี้ อะไรวะ
ไปวางขาย ของมันไม่ได้ขาดเองนี่
ใช่
ตลาดก็สั่งทุกวันนะ วางที่บ้านก็ยังไม่ขาดพอขายเลย
ใช่ หวายทั้งหวายทั้งนี่นะ โอ้นี่เรามี หลายๆอย่างผสมกันนี่ขายได้ทุกวันเลย ไม่ต้องไปหาซื้อที่ไหน ของผมมันก็ไม่ทันสุกทีมะนาว มันออกช่อ ออกดอกอยู่ ช่วงนั้นแหละออกเยอะออกไปให้เขาได้เป็นร้อยอ่ะ ช่วงมะนาวถูก100 200 100 150 บาทช่วงนั้น แต่ช่วงนี้ไม่ได้แล้ว100 200นู่น แต่ลูกของพ่อใหญ่นี้ลูกโต ร้อยมันต้องแพงเลย โอ้ หมดเลยอ่ะพ่อใหญ่มาหาหมดเลย
มันแก่เต็มที่มันก็นี่แต่มัน ยังไม่แก่เต็มที่มันก็ ดกไปเลย
แสดงว่า มะนาวสวนอื่นก็ขาดเหมือนกันพ่อใหญ่นะ ขาดมะนาวที่อื่นก็ขาดเหมือนกันเพราะว่าช่วงนี้มันแรง หรือว่ามันไม่ค่อยออกลูกนะ ทำไร โอ้ แล้วก็ที่ลงดินกับที่ว่าปลูกบนข้างบนเหมือนกันไหมไม่
เหมือนกัน
ออกเหมือนกัน เยอะเหมือนกัน
ดูแต่มัน เรา ไปปลูกท่อมันใส่ปุ๋ยมันง่ายมันไม่ค่อยไหลไอ้นี่ถ้า
อ๋อ ใช่ใช่
ใส่ปุ๋ยมันก็นี่
ใส่ปุ๋ยมันก็อยู่ที่เดิม ใช่ใช่ โอเคครับเดี๋ยว ถ้าเขาตัดไว้เดี๋ยวเราก็พามาดูเขาตัดไว้อีกสักรอบครับ ขอบคุณครับ